ท้ายที่สุดนะคะ เอ่อ ไม่ใช่เพียงแค่ประเทศเราใช่ไหมคะ ดูเหมือนว่ามันเป็นปัญหาระดับโลกในพื้นที่ยุโรปกลางก็เจอผลกระทบนะคะ
ก็
ล่าสุดญี่ปุ่นอีกก็เจอภัยพิบัติน้ำท่วมด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
มันกำลังบอกอะไรเราคะอาจารย์
ครับ
แล้วเราจะต้องใช้ชีวิตยังไงในโลกที่ภัยทางธรรมชาติเนี่ยมันจะรุนแรงมากขึ้น
เราหลีกเลี่ยงโลกที่ร้อนขึ้นเป็นไปไม่ได้แล้ว พลังงานฟอสซิลไงลิกไนท์ต้นทุนต่ำมากเลยก็ใช้ไปใช้มันก็ทำให้โลกมันอุณหภูมิสูงขึ้นทุกคนก็รับผลกระทบหมดความเสียหายเกิดขึ้นทั่วโลกปัจจัยจากพายุปัจจัยจากร่องฝนมันจะทำให้ฝนตกหนักเพราะระดับน้ำทะเลมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆน้ำแข็งขั้วโลกละลายตัวเลขนี้จะเป็น สองถึงสาม เท่าทันทีในการคาดการณ์ห้าปีข้างหน้าผมก็พบว่าลานิญาจะกลับมารุนแรงที่สุดมันจะมีน้ำท่วมใหญ่เกิดขึ้นแรงกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่หนีไม่พ้นกรุงเทพจมน้ำเนี่ยนั่นเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์จริงๆนะ